ครับสวัสดีครับวันนี้ผมได้ซี่โครงแพะมานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกินกันนะครับก็คือต้องบอกก่อนนะครับผมก็ไม่เคยทำแพะมาก่อนเลยแล้วก็ไม่เคยกินแพะด้วยครับแต่วันนี้ก็พี่คิวนะครับจากอลังการฟาร์มนะครับแบ่งเนื้อแพะมาให้ชิมนะครับก็จะมาทำอาหารชิมกันนะครับอันดับแรกเรามาหมักเนื้อกันก่อนนะครับคือผมจะหมักแบบบ้านๆเลยนะก็ไม่มีแบบเหมือนหมักเนื้อย่างทั่วไปนะครับง่ายๆทำตามกันได้ง่ายมากนะครับ มาเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับเนื้อแพะที่ผมได้มาจะเป็นส่วนของซี่โครงนะครับเป็นซี่โครงตั้งแต่สันซี่โครงนะครับลากลงมาจนถึงส่วนของท้องเลยนะครับซี่โครงเราก็จะเรียกว่า rack นะครับส่วนใต้ท้องเนี่ยภาษาอังกฤษเราก็เรียกว่า breast นะครับโอเคครับเรามาเริ่มหมักเนื้อกันนะครับการหมักเราก็ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมากใส่สามเกลอลงไปก่อนนะครับกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีตำรวมกันนะครับแต่ผมไม่ตำเองนะครับผมซื้อสำเร็จรูปมาเลยนะครับปริมาณก็ กะกะเอานะครับต่อไปก็คือน้ำมันหอยนะครับเหล้าจีนสักนิดนึงนะครับเพิ่มความนัวนะครับน้ำมันงานิดนึงนะครับเพิ่มความหอมนะครับแล้วก็เพิ่มกลิ่นด้วยพริกไทยเยอะๆครับหอมอร่อยดีนะครับผงกระเทียมนะครับน้ำตาลสักหนึ่งช้อนนะครับแล้วก็เพิ่มซอสปรุงรสนิดนึงนะครับซีอิ๊วขาวนิดนึงเสร็จแล้วเราก็คนครับ อืมอร่อยแล้วโอเคครับ อืมกลิ่นพริกไทยเยอะมากแหละ <laughs> เราก็มาหมักกับซี่โครงของเรานะครับก็เอาลงเลยครับ คลุกครับทาให้ทั่วนะครับทาเครื่องหมักของเราให้ทั่วคือสัตว์บานอย่างเราๆนะครับถ้าเรามีทักษะทำอาหารไว้สักนิดนึงก็ดีนะครับเป็นเสน่ห์ปลายจวักของเรามากนะครับบางครั้งเนี่ยเราอยู่ฟาร์มเราอาจจะเขาเรียกอะไรเบื่ออาหารที่เขาจัดมาให้นะครับเราก็แล้วก็ทำเองบ้างนะครับจริงๆผมก็ไม่เป็นนะครับก็มั่วๆเอานะครับพอเราหมักเนื้อได้ประมาณนี้เราก็พอแล้วครับแล้วทีนี้เราก็เอาไปแช่หมักไว้ครับในตู้เย็นสักหกชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราก็จะมารอกันนะครับอีกหกชั่วโมงแต่คุณไม่ต้องรอนะครับเพราะผมจะตัดต่อให้คุณดูนะครับแต่ผมมันต้องรอนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะมาดูตอนย่างอีกทีนะครับ มาครับพอเราหมักครบเวลาแล้วเนี่ยเราก็จะมาอบกันต่อนะครับใครสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเลยนะครับจะเป็นหม้ออบลมร้อนแบบนี้หรือจะเป็นฝาอบลมร้อนหรือว่าจะเป็นการตั้งเตาใช้ถ่านอะไรก็แล้วแต่เลยครับเราก็เอาเนื้อออกมาแล้วครับกลิ่นหอมมากนะครับเราใส่เข้าไปเลยครับ เวลาในการอบต้องคอยดูเอานะครับมันไม่มีอะไรตายตัวแล้วครับเพราะว่าเนื้อเราน้ำหนักอาจจะไม่เท่ากันนะครับก็ต้องรอดูไปนะครับผมก็ปรับไฟไปที่สูงสุดเลยนะครับสองร้อยองศาแล้วก็เดี๋ยวอีกสิบนาทีนะครับมาดูกันนะครับแล้วก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆเอาแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวมารอดูกันครับ ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมพร้อมกันนะครับเดี๋ยวจัดจานก่อน มาครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ ครั้งแรกนะครับแพะอบนะครับไป อืมอันดับแรกคือได้กลิ่นหอมเลยครับหอมเครื่องที่เราหมักนะครับเดี๋ยวอีกทีนึง รสชาติเนื้อเหมือนซี่โครงวัวซี่โครงหมูอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ลิ้นผมอาจจะแยกไม่เก่งนะครับแต่โดยรวมคืออร่อยครับกินได้แล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นสาบน่ากลัวอะไรของแพะเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากลองชิมเนื้อแพะแบบนี้บ้างนะครับก็ลองติดต่อไปที่พี่คิวนะครับอลังการฟาร์มนะครับหรือว่าใครครับสนใจอยากส่งวัตถุดิบอะไรก็ตามนะครับมาให้ผมลองรีวิวทำอาหารหรือว่าจะเป็นแบบสำเร็จรูปมาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้แล้วกันนะครับวันนี้มีแค่นี้ครับไปก่อนครับสวัสดีครับ